ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์บ่าวเขียดนะครับ ก็ได้เดินทางนะครับมาหาปู่ฤาษีตาไฟนะครับท่านผู้ชม ผมมากับป้าต่อย เลข เลขบ่เข่า หรือว่าเป็นเลข เลขยักษ์ใหญ่อยู่ด้านหลังบ่แน่ใจนะครับมี มีเกียรติมีศูนย์มีสามบ่ผมบ่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม แต่หนุ่มอาร์มมาที่มาขอคนเดียวนะครับท่านผู้ชม หนุ่มอาร์มมาจุดเลขธูปได้ หนึ่งศูนย์สามหรือหนึ่งสามศูนย์นี้นะครับท่านผู้ชมเลขเข้านะครับ เลขเข้าศูนย์สามอยู่นะครับของหนุ่มอาร์ม เมื่อนี้นะครับมาตามต่อผมมาพร้อมหนุ่มอาร์มนะครับ เดี๋ยวไปพอทีมงานแล้วก็เข้าไปนะครับสักการะกราบไหว้ ขอโชคขอลาภนำปู่ฤาษีตาไฟ เพราะว่าตั้งแต่ บูรณาศาลในเพิ่นใหม่นะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ มาตั้งแต่นั้นมาเลยนะครับท่านผู้ชมเข้าทุกงวด อ่าในทีมงานนะครับในทีมงานหมด นุ่มบ่ว่าสิเป็นนุ่มอาร์มเป็นมาวินเป็นปาต่อยเป็นพอทองแล คือมานี่ บ่เข้าผู้ใดก็ต้องเข้าผู้หนึ่งนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวไปพอทีมงานแล้วก็เข้าไปสักการะกราบไหว้ปู่ฤาษีตาไฟนำกันนะครับท่านผู้ชมไปนะครับ บ่าวเขียดเพิ่นกำลังเบิ่งโทรศัพท์อ่าสวัสดีครับบ่าวเขียด อ่าสวัสดีครับอืม นะครับวันนี้มา รถหนุ่มอาร์มนะครับท่านผู้ชม เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่ง ไปนะครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวไปหาป้าต่อยกับหนุ่มอาร์มน้องกันมามาเขียดอ่าสวัสดีครับหนุ่มอาร์ม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับนุ่มนุ่ม
วันนี้มาขอโชคขอลาภปู่ฤาษีตาไฟ
อืม
เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยเลขเข้า
เลขเขาวะ อืม
มาไลฟ์สด ได้เลขธูป
โอ้ที่นุ่ม
ไลฟ์สดเลย
นุ่มนุ่มอามมามาผู้เดียวบ่ตอนนั้น
มาไลฟ์สดคนเดียว
อืมครับ
ก็อาต่อยกับอาวินบาวางอ่ะดิ
เออแมนแมน
ที่ว่าเฝ้าเฝ้าย่าย
อ๋อเอามาที่หลังอามแต่ว่า
แมน
บ่เอาบ่แน่ใจว่าของ
อืม
อ่าเลขบ่เข้าหรือจังไดบ่บ่แน่ใจ
ของอาร์มก็คือว่ามาขอปู่เนี่ยจุดเลขธูปได้สามหนึ่งศูนย์
อ่า เอาก็เข้าต้นศูนย์สาม
มันออกสามศูนย์ศูนย์สาม
ครับ
นะครับมาตามต่อ ของงวดนี้
อืม
สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้
ครับ
ปีหกหกนี่แหละ
ครับผม
งวดนี้มันใจได้ว่าปู่เป็นหนึ่งไหนแน่นอนพอมีความรู้สึกว่า ตั้งแต่เปลี่ยนเปลี่ยนสารเป็นไม่เห็นไปมาทุกอย่างเนี่ย
เป็นหลังคา อ่า
เพิ่นให้เข้ามาตลอดแบบบ่มีพลาดเลย
แมน
ตั้งแต่งวดแรกที่ขอเลย บ่พลาดอ่ะ
ถูกต้องอามถูกต้อง
นะครับท่านผู้ชมนะ
ตั้งแต่บูรณะศาลให้เพิ่นเพิ่นใหม่ทาสีใหม่เปลี่ยนหลังคาใหม่ให้เพิ่นนี่
แมน ครับ แมน ก็อนุโมทนาบุญสาธุท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะ
เพิ่นให้ ครับ
ก็ตามนั้นนะครับไปไปดูกัน
อืม ไปอ่ะ
นะครับผม
อ่ะป้าต้อยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ทุกท่าน
เก็บมาเก็บของมา
ครับผมนะครับท่านผู้ชม
ลงตัวของมาแล้วมามามา
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ไปสักการะกราบไหว้ด้วยกันนะครับ นะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องมาวิน Channel กับป้าต้อยคนมีเซนนะครับใครที่ดูช่องมาวิน Channel นะครับก็ขอให้นะครับโชคดีร่ำรวยปังๆกันทุกท่านทุกคนนะครับผม นะครับสำหรับมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาตามต่อขอโชคขอลาภนำปู่ไปนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ทางช่องมาวินด้วยนะครับ ก็นะครับมาขอต่อนะครับท่านผู้ชมนะ
แม่นค่ะ
ขอต่องวดเลยเพราะว่าปู่ให้แม่นมาตั้งแต่
สวัสดีครับ
ทำศาลเพื่อนใหม่
สวัสดีครับผม
ทำศาลเพื่อนใหม่ปู่ให้แม่นมาต่องวดเลยนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีเอฟซีทุกท่านทุกทั้งสามช่องเลยนะครับ
อ่า แม่น
มื้อนี้มากับนุ่มอามนะครับนุ่มอามเพิ่นมาขอมาไล่สดผู้เดียว
แม่นครับ
เลขเขาเลขธูปนะครับท่านผู้ชม
อืมนะครับ
เลขธูปเพิ่นเขาผมมากับป้าต้อยบ่แน่ใจว่าเลขเขาบ่เขาเพราะว่าเลขใหญ่แมงมุมอยู่ด้านหลัง
อืม
บ่แน่ใจว่าเป็นเจ็ดศูนย์สามมีบ่
อืม
ผมผมก็บ่แน่ใจ
นะครับท่านผู้ชมนะครับก็เดี๋ยวมาขอปู่นะครับที่ปู่ฤาษีตาไฟนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็เดี๋ยวมาขอกัน มื้อนี้เอาก็คือเลขธูปเลขเซียมซี่นะครับเหมือนเดิมตามเช่นเคยนะครับ ขอสองอย่างอาวิน
อ่า
นะครับ เบ้าเขียด มื้อนี้ที่บอกเก้าให้อีหยังปูเบ้าเขียดอธิษฐานบอกครับปูเด้อ อ่านะครับท่านผู้ชมเนาะเบ้าเขียดบอกว่าจะมีเรื่อง คุยกับปูใช่ไหม อ่าที่เรื่องคุยกับปู
บ้าวเขียดบ้าวเขียดบ่ซืนไหม
สี่
เออ เป็นยังไงก็บ่เชิญบอกให้ฟังฟังเนี่ย
มื่อนี้
มันเป็นยังไง
มันขึ้นว่ามันขึ้นมาไหลเนี่ย
อ่า
เนาะขึ้นนอนได้
กบมันขึ้นกวนนี่เนี่ย
อ๋อกวน
มันขึ้นแม่ขึ้น
ไอ้
นี่
กบกวนน่ะ กบกวนกระจับกบตัวเนาะ
มันแม่
ฝนตกบ่บอดบ่
ปลา
ฮะ
บา
เออกระหูอยู่
ก็กินน้องลำบากนี่
กบกบกบกวนกระจับกบเขากับมาแบะท้องกีกีกิน
ฮะ
ตัวลงนี่ไม่คนละกบว่ะ
อืม
อ๋อคนละกบเอาวิ
ของน้องเขาได้
เออเออ
ใส่มากเลยหาเงินมากมีใส่แม่
เออ อืม
มีน้อย
อืม
ละแม่แม่ มีหลายอยู่
อืม
มาเล่าไม่เอ็ด ไม่หลายมาเล่า ไม่ค่อยไม่ได้มีใส่ มาเล่าน่ะ แล้วก็ไม่กินเหล้า
อืม
มาหลาย
อ๋อไอ้ผู้คุณว่าเป็นไหนกบกินกินอ่ะ โอ้ โอ้เพิ่นใช้สามตัวตรง
อืม
แม่
อืม
โอ้โห
โอ้แมน
เอางวดนี้บอกให้สามตัวตรงเลยบ่
เนี่ย
นี่
เพิ่นใช้อีวะ ก็จังเขียนเขียนสอนเขียนว่าเพิ่นใช้สามตัวตรงเนาะ
แม่
มันว่า
แม่
ดีดีนะ
แม่
ตรงตรงนะปูที่เขาฟันเลย
เนี่ย
ให้แน่นอนบ่
ไปเนี่ย
ให้แน่นอนปฏิทินนั่นเยี่ยม
โอเค
ครบหอมมาถูก
พอ
มาไปแขกเข้ามาพี่นี่ หืมฮ้อน ถ้าเป็นหนาหนาวนะจับไปแขกกันฮ้อนอีกจ้างกับว่าจะเป็นมือ
อืม
อุ่นไปยัง แต่ว่า
เออ
นะครับ เจ้าก็มั่นใจนะท่านผู้ชมงวดที่ตรงมากนี่อีกเนี่ยแน่นอน
คือตั้งแต่เฮ็ดศาลใหม่นี่บ่ผ่านไป
ว่าพลาดจักทีได้ท่านผู้ชมตั้งแต่ทำศาลใหม่มานะ
แต่ ศาล
ไม่ไม่พลาด
บางงวดก็เข่าสองโตวบางงวดก็เข่าสามโตว
เมียน
บางงวดเข่าทั้งสามโตวทั้งสองโตว เห็นว่างวดงวดนั่นแหละอาม เลขใยแมงมุมอยู่ด้านหลังอ่ะ ที่เป็นห้าหกศูนย์โอ้ยห้า หกศูนย์ หนึ่ง มันออก
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้า
โอ้
หนึ่งหก
หนึ่งหกเออหกศูนย์ห้ากับหนึ่งหก วันนี้เลขเลขทูบตอนนั้นจุดได้ หกหนึ่งหนึ่งเนาะ
หกหนึ่งหนึ่ง
อืมโอ้นะครับ ท่านผู้ชม เขาทุกงวด
มานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาบอกกล่าวกับปู่ฤาษีตาไฟไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะอาวิน
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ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 เด้อปู่ฤาษีตาไฟเอ้ยมื้อนี้ลูกหลาน ช่องมาวิน Channel น้องบามคนเดิมป้าต่อยคนมีเส้น พร้อมด้วยเขียดน้อย หรือว่าวเขียดเพิ่นก็ได้เดินทางมากับหมวดอ่าผมเพื่อมาสักการะกราบไหว้ขอโชคขอลาภ อ๋อ
เขียนซื่อ
อืมเขียดซื่อๆแต่ว่าปล่อยกินมาปล่อย
ๆโอเคอ่ะ
เออสาสาสาธุเด้อป่วยลูกหลานก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อเป็นสะพานบุญเชื่อมไปให้กับ เอฟ ซี ทางบ้าน ให้เพิ่นได้ติดตาม
ฟังกระถูกไปแล้ว
อ่า ให้ติดตามได้โชคได้ลาภนำปู่ฤาษีตาไฟผู้มีเมตตาผู้มีอิทธิฤทธิ์
ครับ
หลังจาก ลูกหลานทั้ง เอฟ ซี ทั้งทีมงานช่อง YouTube หนุ่มอามทั้ง มาวินป่าต้อยบ้าวเขียด ผู้
คือไงฮะ
เขียนแต่ซื้อ
ยุ่งยุ่งกัดหน้าผาก เพิ่น อ่าก็ได้มาซอยกันบูรณะศาลให้ปู่ปู่ก็ หลังจากนั้นมา ปู่ก็ให้โชคมาตลอดงวดนี้ลูกหลานก็จังได้มาตามต่อขอโชคลาภนำปู่อีกเพื่อ นำไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านให้เพิ่นได้รับโชคลาภนำปู่ขอให้ปู่โปรดเมตตาคือเก่าให้โชคให้ลาภสามโตตรงๆของงวดวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกด้วยเถินสา
ครับ สาธุสาธุเด้อปู่เด้อ
ธุสาธุสาธุ
ปังปังรถงวดนี้อ่ะ
ฮะ
ระวังเลยระวัง
ต่อต่อระวังนะ
โอ้ โอ้ ยุ่งกัน
ยุ่งไร
ยุ่งกันเลยขั้นค่ายไปเบิดเลย
เขาแต่ว่าช่วงนี้เขาเขาตะปาแต่ เดินเดินพงไพ่เขาป้าเขาดง
เนี่ย
เขาป่าก็เก็บเห็ดที่นี้เขาป่าไปหาโศกหาลาภ
สาธุ
ขั้นเลย
แห่งเก่าแห่งขั้น
นะครับผู้ชม นะครับกับปู่ฤาษีตาไฟเดี๋ยวมาขอปู่สองอย่างก็คือเลขธูป แล้วก็ เซียมซีนะครับขอให้มุเจ้าโชคดีเฮงๆรวยๆเด้อนะครับผมเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าเอากับมาขอโชคขอลาภเขาไม่ได้มาเล่นในท่านผู้ชมคือตั้งใจมาขออีหลีแต่ละหม่องแต่ละบอนให้มู่เจ้าได้เบิ่งกันนะครับผมเนาะ อ่า อ่ะ เอาต่อย เงาเนี่ยเป็นอย่างนี้นี่
อ้าวเขย่าเลยปัดไป
อ่า
สาธุปู่ฤาษีตาไฟมื้อนี้ลูกหลาน
เจ้าคือ
ทั้งสามช่องนุ่มอามคนเดิมมาวิ่งเสนอปลาต่อยคนมีเส้นเนาะค่ะ
เจ้าคือเป็น บ่แม่น เจ้าคือเป็นตาอืดตายากแท้
ก็ได้เดินทางมาหาปู่ให้ปู่มอบโชคให้กับ
ลูกยากลงยากเป็น
อืม
ลูกหลาน
ตาอืดอืดจังใดบ่
เพื่อสิไปฝาก
อืม
เอฟซีทางบ้าน
มันเป็นยังไงมันก็แข็งแอมแต้มเนี่ยนะ
สามโตตรงๆเลยเด้อปู่ปู่เสียให้ตัวใดปู่หยิบออกมาเลยเด้อปู่เด้อสาธุ
อืม
นั่นแหละครับดีเออ ลุ่มหลายอย่างช่วง หล่นแล้วครับไม้แรกครับผม
หมายแรกครับท่านผู้ชมหมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งนะครับ
หมายเลขหนึ่งนะครับ
หนึ่งเหมือนเดิม หมายเลขสองครับ
หมายที่สองหมายเลขเจ็ด
หมายเลขเจ็ดครับผม
หมายเลขเจ็ดครับท่านผู้ชม
หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ด หมายที่สามครับผม
หมายที่สามหมายเลขสองครับ หมายเลขสอง
หนึ่งเจ็ดสอง
หนึ่งเจ็ดสองนะครับท่านผู้ชม
โอเคครับผมนะครับกับที่ปู่ฤาษีตาไฟเลขเซียมซีซึ่งป้าต่อยได้เขย่าแล้วครับผมนะท่านผู้ชม
สาธุ
สามตัวตรงๆเด้อปูหวดนี่
อ๋อเป็นยังวะเออเอาวิเอาวิ
ยุ่งยุ่ง
อีดีเอาอีดีจะคีเอาตัวไปตัวตัว
เออเออ
เออ
เรื่องเรื่อง
ยุ่งหลายเลย
ดำดำอี
เออ
นี่ดิอ่ายุ่ง
เอายุ่งก็เด็ดว่าเป็นเหา
เออเออ คือบ่เป็นมัดก็เขา
ฮะ
ว่าเป็นเหาว่าเป็นมัด
ว่า ไม่เห็นตัวดำดำนี่
มันตายแล้ว
เออว่า
เออเออ
เออดำเอียงโดนอ่า
นี่หยัง
เป็นมันตกนี่ผมยังไปท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูนะครับท่านผู้ชมนะผมมีแล้วผมมีแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับเลขทูป
เป็น
ไม่
นะ
ทูบใหม่บ้านเบิด
บ้านเบิด
เดี๋ยวไปบ้งไปบ้งหมดแล้วที่อาเห็นหกศูนย์ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ้งไปเบิ้งด้านหลังศาลก่อน
อ๋อด้านหลังเนาะไปเบิ่งหาเหล็กยักษ์ใหญ่ไปเบิ่ง
เที่ยวเปิดเป็นแค่แห่เขาสามตัว
เออ
ตามไปตาม
มาวิ่งผ่านเห็นนะท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปอยู่ด้านหลังศาลเบิ้งใหญ่แมงมุม
ไปเดี๋ยวมาดูเลขทูปเลยนะครับผมนะ นะครับนาวินะ
แมนแมนไปไปนะครับท่านผู้ชม
ตามนั้นนะครับไปโอเคครับตามนะครับโอเค
ไปนะครับท่านผู้ชมไปนะได้ยินเสียงนุ่มอามผมกำลังสิไปแล้วครับพอดีนุ่มอามกับป้าต้อยเพันยางไปก่อน
ต่อย
อะไรอาม
เอาวินเจพี่เอาวิน
เออ
ท่านผู้ชมโอ้
เอา
เลขยักษ์ใหญ่
โหอา
เอาเลขใหญ่ๆขึ้น
เลขใหญ่ขึ้นมาแล้วครับผมท่านผู้ชม
เอาเลขยักษ์ใหญ่ขึ้นงามเถอะ
แม่นขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวนะครับ
ได้เบิ้งเบิ้งให้เบิ้งด้วยสายตาเด้อ
เป็นเก้า
เก้าเจ็ดห้า
เออ
ถ้าว่าเก้าเจ็ดห้ากับศูนย์เจ็ดห้า
ตัวแรกนี่เป็นเก้าก็ได้เป็นศูนย์ก็ได้
ศูนย์ก็ได้แมน
เก้าเจ็ดห้า
ตัวที่สองนี่เป็นเจ็ด แต่ว่า
เออ
ศูนย์เจ็ดห้า
ตัวที่สามน้อยๆนี่
คล้ายๆเป็นหา
เป็นหาหรือสองอาม
กับพวกหู
เป็นหาเนาะ
เป็นห้า
อ่า
นะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมจริงๆนะท่านผู้ชม
อืม
ขนลุกขนลุก
เก้าเก้าเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดห้าเนาะ
อืมนะ
อ๋อ
เก้าเจ็ดห้าหรือศูนย์เจ็ดห้านะครับ
เลขใหญ่ๆมาแล้วเอาวิน
เนาะค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ตอนนั้นมาวินเห็นอยู่ใส่ก็อยู่อยู่ยักษ์ใหญ่บ่
อยู่อยู่ผล
ดูแถวดังเทิงบไดีเอาวินเห็นดังเทิงแถวดังเทิง
แม่แม่นี่อยู่อยู่อยู่มองนี่อยู่มองใหม่มองข้อสอง
มองไม่
แต่ว่าเลขยักษ์ใหญ่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
เออ
ท่านผู้ชมอยากใหญ่มาแล้วครับเลขอยากใหญ่มาแล้วครับกับปู่ฤาษีตาไฟครับผม
แม่นเด้นี่ปู่ฤาษีตาไฟเลขยักษ์ใหญ่นั่น
ผมบอกเลยนะ ถ้าได้อยากได้หลักฐานไม่พอนะ
แม่น
ได้ของไม่พอมา
แมน
อือ
ถ้าของไม่ประเดิมของไม่กระเเขาสามตัวตรงต้องท่านผู้ชม
เขา แม่น
งวดนั่นเข่าทั้งสามโตทั้งสองโตนุมาม
สาธุเด้อปู่เอ้ย
นี่นี่ตัวนี้มาแล้วนี่
สามตัวตรงนะ
ตัวสีดำมาแล้วนี่
เออ
ตัวไหน
นี่ยุงนี่ไหมยุงกินข่อยไหม
โยมอ๋อตีเลย
โอ้
เออโอ้ยหน่อย
ยุ่งหลาย
โอ้
เออ
เผือบ่ได้เนาะค่ะ
โอ้ยุ่งกันนุมามโตไงเป่งเลย
เออท่านผู้ชม
นี่
นะครับท่านผู้ชม
งวดนั้นนะครับ
ขนลุกขนลุก
เลขยักษ์ใหญ่ที่ผมเห็นอยู่อยู่ตรงข้อสองนี่ตอนนั้นเขาทั้ง
ถ้าว่าเก้าเจ็ดห้ากับศูนย์เจ็ด
สามโตทั้งสองโตแล้วครับตอนนั้น
เนาะอาเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่า วันนี้มาเห็นอยู่นี่ครับท่านผู้ชมนี่เห็นอยู่อยู่ล่างลงมาอีกเป็น เก้าเจ็ดห้าหรือศูนย์เจ็ดห้านะครับ
เนาะผู้เพิ่นให้แท้
คือมั่นใจเลยว่าปูเพิ่นสิให้แน่นอน
แม่น
อีหลีเด้
ได้สารใหม่นะ
แม่น
แต่ว่าเลขเลขอยู่หมองกระดานนี่ก็ยังยังอยู่นี่เป็น สองหาหนึ่งหมด
สองหาหนึ่งแม่น
แต่ว่าสองหาหนึ่งกับแปดหาหนึ่งที่เห็นกัน
สองห้าหนึ่งหรือแปดห้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตรงนี้
นะครับที่เห็นกันท่านผู้ชมโอ้ผมผมจะมาดูณจุดตรงนี้นี่นี่นี่เรียกยุ่งตรงนี้นี่ นะครับ เนี่ย แต่ว่าสองหาหนึ่งกับแปดหาหนึ่งที่เห็นกันตรงนี้นี่ อืม นะครับท่านผู้ชมเนาะ เมียน ขอให้โชคดีเด้อโชคดีเด้อเฮงๆเลยเด้อแต่ว่าเลขใหญ่ๆนะอาเนาะ
แต่ว่าสนใจดีละสนใจเลขยักษ์ใหญ่นะครับท่านผู้ชม
เนาะ แม่หยังเปะผู้ใดเป็นหยังไปเบิ่งเขียดกันน่ะ
เดี๋ยวนะ เออ
เอาเขียดให้บ่เป็นหยัง
เขียดไปหยัง
เป็นหยังเนาะบัดนี้
ไปยัง ยังเขียด
นี่เขียด
ยัง ยังเขียด ท่านผู้ชมห้องผมยังแห้งได้บ้าง นี่จ้ะ ห้องยางแห้งได้บ้าง
เขียดเป็นหยัง
บ่หู
ยังก็เป็นนี่แต่ว่าเขาเขา
สิง
สิงพอดีไปวางไหน
เป็นนี่แต่ว่าเขาเขา
เป็นยังไงนี่ตกลงนี่ ตกลงยังไง
มา
มา
เลขอยากใหญ่มาครับผมนะครับ
เออ
มาครับผม
อืม
ยักษ์ใหญ่
เบาเขียนพูดแล้วว่ามานะครับ อ่า เลขยักษ์ใหญ่มาเลยนะท่านผู้ชม
แน่นอนค่ะท่านผู้ชม
จริงๆนะท่านผู้ชม
ปูเขามาว่าปู
ศูนย์เจ็ดห้า
ปูฤาษีตาไฟเนาะ
อืม
มาบ่ครับ
ที่สุดสุพรรณ
วินเนอร์
อืม
วินมาหา
อืม
เขาถึงเขาเซนข่อยมาหาแล้ว
อืม
เด้อปู
สาธุเด้อปูนี่เห็น ว่าเจ้าเนี่ยเกิดมาเป็นลูกพ่อข่อยเด้อปู
เออ
วันนี้เขาได้ฟันเห็นข่อยนั่งอยู่เนี่ย
อืม
ที่เห็นถึงเลยปูนี่เห็นหน้าเห็นปูเลย
อืม
พาเขาเนี่ย
อืม
อืม
ปูหยังก่อ
ปูปูเหรอครับ
อืม
เช่นเขามาหายไปแล้ว
อืม
เต็มเลยอยู่
อืม อืม อืมยุ่งเข่าปากตัวหนึ่งเลย สอง ตัวหนึ่งเขาหูดังอุ๊บโอ้ลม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 
โอ้ยท่านผู้ชมเลย
โอ้ โอ้ยยุ่งเข่าปาก ตัวหนึ่งเขาหูดังตัวหนึ่ง
เป็นมาม่าแน่
เออ
มา
ใจหมด มาแน่นอน
ยังคือดังปึ้งแต่ที่นี่โอ้ ปูวางไหนปู
นุ่งเขาปากออกทางดัง
เออ
เอา เบิ่งนะครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวเขียนเป็นกับ
เอาเอา
ความตัด
นะครับท่านผู้ชม
สิงสิงสิง
ยังก็สิง
โอ้สิง
สิง
สิงไปให้อยู่ปูแล้ว
โอ้
น้องบามาแปะ
เออ
อ่าไปวางได้ก่อนเดี๋ยวบอกมากันนะ
เวลาสิงสิงเมื่อปูสิงปูเขาสิงเพิ่นบอก
เออบัดนี้บัดนี้เป็นวางไหนเนี่ยปู
ยกยกนิ้วขึ้นเบิ่งเพิ่นให้ตัวใดแน่นิ้วมือ เออ
ยังเนี่ยนับเบิ่งกันอ่ะ
เอาท่านนั้น
แปดครับ
ท่านนั้นก็สี่ท่านนี้ก็สี่ก็
แปดทางนั้นก็สี่ทางนี้
แปด
เป็นแปด
ก็สี่เป็นแปด
ฮะ
สอง
แปดสอง
ท่านนั้นก็สองนี่ก็สองเป็นสี่
เอา
แปดสองหนึ่งครับผมโอเค
แปดสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่ง
ครับผม นะครับตามนั้นครับผมนะครับข้อให้โชคดีครับผม
โอ
แปดสอง
แปดสองหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแปดสองหนึ่งนะครับเอาตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แปดสองหนึ่งนะครับเบาเกียรติบอกมาแล้วนะครับผมนะกับที่ปู่ฤาษีตาไฟนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ
แปดสองหนึ่งนะครับ
เอ้ยมันเลย
ในการรับชม
อืม
ขอรับมันเจ้า
นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ
นะ
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งอย่าลืมดิพูดไปแล้วมันเบิ่งเลยท่านผู้ชมเอ้ยไปดิ
บ่ท่านได้เบิ่งเลขถูก ถูกไปว่าได้เหลืออยู่
ธูปใหม่พันเบิร์ดเดียวครับท่านผู้ชม
เออเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเบิ่งนะ
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอดูเลขธูป
เดี๋ยวถูกก่อนนะ
นะครับ หลังจากดูเลขธูปหมด
ครับเดี๋ยวเราดู
อ่า
ไม่ได้ถูกกันเนาะเอาวิน
ดูเลขธูปเสร็จก็จะได้กราบลานะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม
เออ เอาต่อยรายการเนี่ย
ไปดูเลขธูปเอ้า
แต่ว่าเห็นตัวแรกเราได้เห็นตัวนั้นเห็นเก้า
ท่านผู้ชม
เออเห็นเก้าแล้ว
คือเลขทูบนะ
เมื่อนี้เก้าหักหักลง
ที่ที่จริงอ่ะเห็นเห็นเป็นเก้าที่แรกเห็นเป็นเก้าห้องนี้ก็แล้วกันเก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งเก้า
เหรียญหนึ่งศูนย์บ่
อืม
นะครับนี่เก้าเป็นว่าท่านผู้ชม
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเห็นเห็นเลขเก้าก็อยู่หัวน่ะ
เก้าอยู่หัวท่านผู้ชมนะครับ
เก้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะโอ้ยเฮ้อ
เก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งศูนย์
เออเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งศูนย์
อ่าโอเคครับตู้ผักนะครับที่ที่แรกตัว
อืม
อืม
แรกผมเห็นอยู่เป็นเก้านะครับผมนะ
แม่นค่ะเห็นเห็นเลขเก้าอยู่ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
ก็ให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเหมือนเดิมนะครับ
เก้าหนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่งศูนย์นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไม่ได้ดูเลขทูปไปแล้วท่านผู้ชมเนาะ
เฮ้ยเกือบบ่ได้เบิ่งเลขเกือบเลยนะคะ
ไปท่านผู้ชม
อืม
ท่านผู้ชม
เอาตามนั้น
เก้าหนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่งศูนย์นะครับท่านผู้ชม
หาขาลงไปเป็นเก้า
ตัว เออตัวแรกตัวแรกมันหักลงไปเป็นเลขเก้า
หนึ่งกับศูนย์ แม่น
โชคดีนะครับมีเลยนะครับผมนะ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมโชคดีครับผม
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะ ปู่ฤาษีตาไฟสาธุเด้อปู่
นี่ครับตัวแรกที่หักลงไปนี่นะครับท่านผู้ชม
ปู่ ถูกเลขเซียมซีปู่ก็ได้ให้แล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก่อนทั้งเลขยักษ์ใหญ่ แต่สำหรับคลิปนี้ก็สิได้กราบลาปู่เนาะค่ะเนาะ
เป็นเป็นเลขเก้าเหรอครับท่านผู้ชมที่หักลงไปนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากไว้ที่มีโชคลาภในการเดินทางไป
ตามนั้นนะครับ เป็นเก้าหนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่งศูนย์ ตามนั้นนะครับ
เราต้องแลคนเดินไปน้ำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่มีความสุขดี และให้ด้วย ไปกับปู่ฤาษีตาไฟนะคะ สวัสดีค่ะ
นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะได้กราบลาปู่ฤาษีตาไฟไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ อธิษฐาน นะครับขอโชคขอลาภขอพรกับปู่ฤาษีตาไฟได้นะครับ นะครับท่านผู้ชม ทีนี้ก็จะได้นะครับลา เอฟ ซี ไปเลยนะครับ ก็ขอให้ท่านทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีร่ำรวยปังๆกับปู่ฤาษีตาไฟนะครับงวด วันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ช่องมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ ก็จะได้กราบลา แล้วก็ลาท่านผู้ชม ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องมาวิน Channel นุบางคนเดิมป้าต่อยคอมเมนต์เซนพ่อทองแหล่คนเดิมอัมพล Channel ป้าทิพย์ Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ